สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ซ่องวรรณกรรมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox นิยายเรื่องใหม่กันนะครับ ก็คือเรื่องจอมมารก็อยากรู้เช่นกันนะครับ ของสำนักพิมพ์ Iris Book นะฮะ อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสสั่งนิยายจากสำนักพิมพ์ Iris Book นะคะ เพราะว่าแรงจูงใจแรกเลยเนี่ยที่กดสั่งมาก็คือปกสวยมากนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเล่มจริงกัน แล้วก็บล็อกจริงนะคะว่ามันจะอลังการขนาดไหนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปแกะพร้อมๆกันเลยครับ เอาแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าร้านห่อบับเบิลมาแบบหนามากนะครับทุกคน แล้วก็จะมีกล่องกระดาษห่ออีกหนึ่งชั้นนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลย โอ้โห ดูนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ สวยมากนะคะ สวยจริงๆ เดี๋ยวเรามาลองแกะซีลกันดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องจริงนะคะ อันนี้ก็หลังจากที่แกะซีลแล้วนะครับ นี่เลย เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ ก็คือแบบสวยอะ สวยจริงๆ ไม่รู้ว่าจะแบบชมยังไง แต่มันรู้สึกว่ามันสวยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 เล่มจบนะครับ ก็คาดว่าน่าจะดองไว้อีกนานเลยนะคะ กว่าจะมีเวลาอ่านเนาะอ่ะเรามาดูกันก่อน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะขออนุญาตยังไม่แกะซีลหนังสือก็แล้วกันนะ เพราะว่าคิดว่าเรื่องนี้น่าจะดองไว้อีกนานเลยนะคะทุกคน จะตั้งยังไงให้เห็นกล่องชัดๆ อยากอวดนะคะ ขออวดกล่องนิดนึงนะ เพราะว่าคือมันสวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปกเล่ม1กันนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นปกเล่ม1นะครับ ปกเล่มที่2อันนี้ก็สวยนะครับ อันนี้เป็นปกเล่ม2ส่วนนี้ก็จะเป็นปกคู่นะคะ ปก3จะเป็นคู่ละ คู่พระนายนะคะ หลังจากที่ได้เห็นเล่มจริงแล้วเราแนะนำเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ควรจะเก็บเล่มมากๆทุกคน คือถ้าเราไม่มีเล่มถือว่าเราพลาดมากๆเลยนะ แนะนำเลยครับ ซื้อเล่มมาเก็บเถอะ คือมันสวยจริงๆ สวยจริง สวยแบบสวยนะคะ อันนี้คือขอป้ายยาก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีเวลาอ่านไหม แต่ขอเก็บเล่มไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูของแถมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์ลายบล็อกนะคะ อันนี้จะเป็นลายบล็อก ปกเล่ม1นะครับ ลายปกเล่ม1 ปกเล่ม2 ก็ปกเล่ม3นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดใสจีบินะครับ โอ้โห ได้มาเยอะมาก นี่เลย ชิ้นที่1นะครับ ชิ้นที่2 ชิ้นที่3 แล้วก็ชิ้นที่4นะครับ โปสการ์ดลายปกนะครับ แล้วก็ลายบล็อกอีก4แผ่นด้วยกันก็อยากจะบอกว่าสะใจแล้วก็ปริ่มมากนะครับกับการ unbox ในคลิปนี้นะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอจบการทำคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ